เราไปเริ่มข้อ 1 เลยนะคะ เขาบอกว่าพี่นุกเนี่ยมีเงินอยู่ 2,700 บาทนะ หลังจากนั้นนะคะ พี่นุกเขาก็ใช้เงินไป2/3ของเงินที่มีอยู่นะคะ ถามว่าพี่นุกเนี่ยใช้เงินไปกี่บาทนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเรามาวาดรูปเงินกันก่อนเนาะพี่นุกก็จะวาดเป็นแบบนี้นะ ชึบ อันนี้คือเงินของพี่นุกนะคะ ก็คือ 2,700 บาท พี่นุกจะเขียนกำกับไว้ตรงนี้ด้วย 2,700 บาทนะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ เขาใช้เงินไปเท่าไหร่เอ่ย2/3ของเงินที่มีอยู่ เงินที่มีอยู่คือเท่าไหร่คะ ก็คือ 2,700 ใช่ไหม ใช้ไป2/3ของ 2,700 แสดงว่าเราก็ต้องแบ่ง 2,700 เนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเอ่ย3ส่วนเนาะ ก็ต้องแบ่งเงินที่มีอยู่เนี่ยออกเป็น3ส่วน พี่นุกก็แบ่งเลยนะคะ แบ่งให้มันเท่าๆกันด้วยนะคะ ชึบ ชึบ เดี๋ยวนะ แบ่งเงินที่เรามีอยู่ออกเป็น3ส่วน แต่ว่าใช้ไปกี่ส่วนเอ่ย2ส่วนใช่ไหมคะพี่นุกก็จะระบายไป2ส่วน คือส่วนที่เขาใช้นะคะ อย่างนี้ ชึบ ชึบ อันนี้คือส่วนที่เขาใช้เนาะ พี่นุกระบายสีไปแล้ว เขาถามว่าพี่นุกเนี่ยใช้เงินไปกี่บาท ตอบ2/3บาทได้ไหม อันนี้ใช้เงินไปกี่บาท เห็นไหม อันนี้ใช้เงินไป2/3แต่เด็กๆสังเกตนะว่ามันไม่ใช่2/3บาท มันคือ2/3ของเงินที่ มีอยู่ ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่า 2,700 ของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ส่วน 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ทีนี้พี่นุกจะหา1ส่วนก่อนว่า1ส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหม 2,700 เนี่ยหาตรงนี้ก่อน 1 ส่วนตรงนี้ก่อนว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทำยังไงเอ่ย 2,700 แบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกัน อยากรู้ว่า1ส่วนคือเท่าไหร่ก็เอาไป หารถูกไหมคะ ก็จะเป็น 2,700 นะคะ ก็คือเอา3เนี่ยไปหาร 2,700 เราก็จะรู้แล้วว่า1ส่วนตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ พี่นุกก็เอาไปหารเลยนะคะว่าได้เท่าไหร่ หารเลยเนาะ 2,700 อันนี้3ใช่ไหมคะ 3คูณอะไรได้27คะ3 9 27ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น0 0แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้น1ส่วนของเราคือ900ถูกไหมคะพี่นุกก็จะเขียนตรงนี้ไปเลยว่าคือ900 900ถูกไหมเพราะฉะนั้นส่วนนี้ นะส่วนนี้คือ900แสดงว่าส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้ก็คือ900เหมือนกันถูกไหมเพราะว่าทุกส่วนมันเท่ากัน เขียนไปเลยแบบนี้ ชึบชึบแบบนี้นะคะ อ้าวทีนี้เรารู้แล้วสิว่าเขาใช้เงินไปกี่บาท จำได้ไหมตรงไหนคือส่วนที่เขาใช้เงินตรงนี้ใช่ไหมคะคือส่วนที่เขาใช้เงิน ก็คือ900บวกกับ900ได้เลยก็คือ เราจะรู้ละว่าเขาใช้เงินไปกี่บาท ก็บวกกันเลยนะตรงนี้นะคือส่วนที่เขาใช้เงิน900บวก900ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 1,800 ใช่ไหมตรงนี้ก็คือเงินที่เขาใช้เนาะ ทีนี้พี่นุกแถมว่าเขาเหลือเงินกี่บาท เห็นชัดเลยเนาะก็คือตรงนี้นั่นเองก็คือ900 บาทถูกไหมคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็เด็กๆอยากดูโจทย์เพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้าไปดูที่ YouTube เดี๋ยวพี่นุกแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ